สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับนะช่องเที่ยวก่อนแก่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มีคลิปเรื่องของการทำเสามาอีกแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวไม่สุภาพ มีคลิปเรื่องของการทำเสามาอีกแล้วนะครับ เพราะเมื่อ สอง สาม สี่ คลิปที่แล้วก่อนหน้านี้ผมทำเป็นตัว collinear นะครับ ตัวเสา collinear ไปนะครับ ตัวที่ <coughs> เป็นเหมือน dipole นะครับคล้ายๆ dipole แต่เป็นเป็นเสาก้านขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยไปดูสูตรมานะครับ ก็เลยว่าพอดีมีอลูมิเนียมนะครับ เก่าๆอยู่นะครับ ได้มาจากน้องน้องในกลุ่มนะครับ เอามาให้นะครับ <coughs> โต๊ะก็จะรกๆหน่อยครับ ก็ดูจากสูตรจากอะไรมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำ
ค่ะว่าไงคะพี่ก๊อฟ
ก็นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำมาทำตัวของยากิ <coughs> ยากิ ห้า อี นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับนะท่อ พี วี ซี ตัวตัวที่เป็น เอ่อเป็น
ยังครับตื่นยังครับได้ยินเสียงแว่ว
สักครู่นะครับ ตัวสักครู่นะครับ
ปรับยากอสูรตื่นแล้วมั้ง
โอเค ตัวที่เป็น เอ่อ บูมนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ผมจะใช้ตัวเป็นท่อ พี วี ซี สีขาวนะครับ ก็ <coughs> สีขาวก็ประมาณไซส์ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อความแข็งแรงหน่อย เพราะผมลองแล้วว่าถ้าเอา พี วี ซี สี่ หุนหรือสามหุนมานะครับ ก็มันจะอ่อนตรงนี้นะครับนะ มันจะอ่อนจะยวบเลยนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัวท่อประมาณนี้ไซส์นี้นะครับ สีขาวนะครับนะครับ ก็อ่าแล้วตัวส่วนนี่ผมดูตัวอย่างนะครับ ส่วนตัวแกนมันนะครับ แกนรับสัญญาณนะครับนี่ฮะรับสัญญาณนะครับ ก็ตัวนี้เป็นท่อน่าจะ <coughs> น่าจะเป็นสองหุ่น ผมใช้ตัวนี้นะครับ ตัวคลิปล็อกสายไฟนะครับ แล้วยิงสกรูนะครับ สกรูเนี่ยสกรูเกลียวปล่อยให้ทะลุถึงนี้นะครับ แล้วก็จับนะครับ จะได้แน่นขึ้นถามว่าทำนี้ทำไงครับ ก็คือหน้าของตัวของสกรูนะครับหน้าของตัวของตัวเสานะครับ มันจะอยู่ท่านี้นะครับ เมื่อกี้ผมเจาะก็เลยบิดมานะครับ ตัวเสาจะอยู่ท่านี้นะครับนะตัวเสาอยู่จริงๆจริงๆมันจะตั้งที่ท่านี้ ผมก็จะเสียบสวมเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นนี่ครับ ประมาณนี้เห็นนะนี่เนี่ยครับ ให้มันเป็นก้านก้านของตัวยากิหนึ่งทองสองต้นสามต้นสี่ห้าต้นนะครับ ก็ยาวไปเลยทำแบบนี้ยาวๆไปเลยถามว่าตัวนี้มันดียังไงพิเศษยังไง ก็คือตัวนี้เป็นแคมก้ามปูนะครับ ถ้าเรามีท่อไซส์เดียวกับตัวนี้เรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าเลยนะครับนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ผมยิงสกรูนะครับ ยิงสกรูนะ ตัวนี้หัวจะหัวจะเป็นหัว taper นะสกรูนะครับ แล้วก็ยิงทะลุมานี่นะครับวัดจากขนาดนะครับโอเคผมกดให้ดู อาจจะเข้ายากหน่อยนิดนึงนะครับ แต่มันก็สะดวกในการที่เราไม่ต้องเสียเวลาที่ จะไปยึดคงยึดแคมป์ อะไรให้วุ่นวายมากนะครับ นี่นะครับ เนี่ยผมก็จะได้ก้านก้านของตัวของยากิแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะบิดได้ ถึงเวลาผมจะวัด เอส ดับเบิลยู อาร์ <coughs> ถ้ามันไม่ลงนะครับ ผมสามารถเลื่อนขยับได้เลยนะครับ ขยับซ้ายขยับขวาขยับหน้าขลังขยับเพื่อให้ระยะห่างของแสงตรงแกนของมันเนี่ย ได้ค่านะครับเพราะผมดูแล้วเออตรงเนี้ยอย่างเนี้ยบิดได้นะครับ ผมจะพยายามขันให้หลวมก่อนนะค่อยจะขันแน่นครับเห็นนะ มันจะเป็นก้านยากิมาเรื่อยๆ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 นะครับ ก็เป็น step ไปอันนี้หนึ่งก้านแล้วง่ายนะครับ ในการที่จะถอดเก็บได้ เวลาผมจะไปทำที่ไหนผม mark สายไว้ หรือขนเก็บ ได้ง่าย กว่าที่จะยึด เจาะทะลุมันจะยากกว่า ถ้าตรงนี้ปุ๊บล็อกเลยนะครับ ดันล็อกเลยนะครับแต่แคมก้ามปูต้องให้เป็นไซส์เดียวกับท่อนะ ล็อกปุ๊บ ตอนนี้ผมเอา เอาเกียร์ปล่อยยิงทะลุถึงนี่เลยนะครับนะเอาเกียร์ปล่อยก็ตัวที่เป็นชุบชุบมาหน่อยเดี๋ยวมันจะสนิมนะครับ ก็ก้านนะวัดระยะตามนี้นะครับเนี่ยผมจะทำเป็นห้าก้านนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเป็นแคมก้ามปูมาล็อกอีกนะครับ ก็เพราะมันเป็นท่อลงมานะครับ เราจะทำเป็นท่อลงมาปุ๊บแล้วตั้งขึ้นมาครับมันจะง่ายขึ้นนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวเสายากินะครับ <coughs> ถามว่าระยะได้ไหมเดี๋ยวมาวัด เอฟ ดับเบิลยู อาร์ กันนะครับ ตรงนี้จริงๆประมาณสักห้าเซนนะครับ ระยะห่างนะ เนี่ยผมคิดว่าระยะห่างประมาณนี้ก็ถือว่ากำลังสวยนะครับระยะห่างตัวตัวฐานตรงนี้จะถึงการตรงนี้ได้สวยนะครับนะ ก็แล้วส่วนโอเคก้านเสร็จปุ๊บก็จะมีกล่องตัวนี้นะครับ ที่ผมจะยึดติดตรงนี้นี่ ตรงนี้ครับก็เดี๋ยวจะเอาตัวตัวก้านเล็กของมันก็คือพุ่งเข้ามาในนี้ โทษนะครับ เดี๋ยวหยิบอุปกรณ์ก่อน นี่ตัวนี้นะครับ เจาะที่กล่องนะครับ แล้วก็พุ่งเข้ามานะครับ มันจะมาชนอยู่ตรงนี้นะครับ ระยะห่างข้างในก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับ ก็ชนกันนะครับ แล้วก็ตัว ขั้วเอ่อตัว ตัวสายชิวนะครับ ตัว นะครับ ก็คือบวกไว้ลงไว้ไว้บนลบล่างนะครับ ก็เป็นสายชิวสายตัวที่เป็นสายขั้วบวกนะครับ ก็คือไม่ให้ชนกันเว้นระยะห่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยจะยึดแบบนี้เลยนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องกันน้ำกล่องกันไฟ เพราะจะมีฝาบล็อกปิดตรงนี้ นะครับ สวยงามนะครับนะ ปิดตรงนี้เลยแล้วก็ล็อกเลยปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราไปตั้งนอกก็น้ำไม่เข้านะครับ แล้วก็เอ่อไม่เข้าด้วยสายไฟเพราะมันอยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็ทำให้อุปกรณ์สายไฟมันทนได้ด้วยนะครับนะ ตัวยากินะ นี่นะครับนะ เป็นแบบนี้แล้วนะครับนะผมสวมเข้าไปนะ ผมก็จะเลื่อนได้แล้วเนี่ยเนี่ยผมล็อกแล้วตรงนี้ล็อกแน่นปุ๊บผมก็เลื่อนได้เลื่อนขยับทีนิดเพื่อให้ระยะห่าง เพราะเวลาถ้าเราเจาะเจาะตรงนี้ไปแล้วอ่ะ เจาะปุ๊บ เราคิดว่าเราวัดตรง แต่จริงๆไม่ตรงนะ มันอาจจะเบี้ยวเพราะเราอาจจะเจาะเบี้ยวแต่ถ้าเราทำเงี้ยเราสามารถขยับแล้วก็เอาตลับเมตรมาวัดได้เลย ตลับเมตรมาวัดว่าระยะห่างของแกนแต่ละแกนนะครับเท่าไหร่สมมติเราวัดตรงเนี้ยเนี่ยปุ๊บเฮ้ยมันไม่ถึงสิบ มันไม่ถึงสิบห้าเราก็ขยับตัวนี้เลื่อนเอานะครับตัวนี้มันก็ล็อกนั่นอยู่แล้วเพราะมันตายตัวนะครับทำให้สะดวกในการที่ขยับบูมตัวนี้อ่าระยับขยับเท่าไหร่ก็ได้วัดตรงนี้ให้มันตรงปุ๊บแล้วขยับไปนะครับระหว่างระหว่างแกนสองแกนตัวเนี้ยเนี่ยอ่ามันจะมันจะได้มีระยะห่างที่ที่ได้นะครับนะโอเคนะผมคิดว่าผมก็นั่ง <coughs> ทำ มาหลายวันเอ๊ะจะทำไงให้มันสามารถจะถอดประกอบได้นะครับแล้วก็ขยับเคลื่อนได้ไม่เกะกะและไม่ตายตัวสามารถจะถอดได้นะครับก็เลยต้องทำเป็นแบบสไตล์นี้ก็เลยว่าเออจะเออนั่งคิดว่าเออท่อ พี วี ซี แคมล็อกนะตอนนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็สามารถขยับตรงนี้ได้เพราะเราไม่รู้ว่าระยะตรงนี้เราเราถ้าเราเจาะไปแล้วแต่มันจะตายตัวมันก็ขยับไม่ได้แต่ถ้ามีด้วยแคมก้ามปูมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เนี่ยถามว่าเลื่อนได้ไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยหมุนแค่นี้ก็เลื่อนแล้วครับเนี่ยก็เข้ามาแล้วนะครับก็ขยับได้เพราะมันแน่นแล้วครับถึงเวลามันแน่นปุ๊บถ้ามันอยู่ได้ระยะที่เราวัด เอฟ วี อาร์ ลงปุ๊บมันก็จะอยู่ได้นะครับโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปที่ผมทำเสร็จแล้วอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับท่อ พี วี ซี อลูมิเนียมแคมก้ามปูกล่องไฟแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากครับตามสูตรที่ของยากิเลยนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อี พี ที่หนึ่งนะครับของเสายากิสายอากาศทำเองนะครับ DIY นะครับขอบคุณครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ